สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้นะคะ ช่องแฟนพาไปเจอนี่นะคะ เราจะพามาทำสวนหินกัน เนื่องจากพื้นที่ข้างบ้านเราตรงนี้นะคะ แบบว่ารกและไม่น่าดูอย่างยิ่ง นี่มันเป็น ตามจริงมันเคยเป็นอะไรนะ เป็นหญ้า เป็นสนามหญ้ามาก่อน ทีนี้ด้วยความที่ตรงเนี้ยแดดมันไม่ค่อยโดน หญ้ามันก็ทยอยตายกันหมด ก็เหลือแต่ทราย แล้วก็มีนี่ด้วย เนี่ย คุณคนนี้เขาก็แบบว่าชอบขุดทรายมากๆ เราก็เลยจะจัดการโดยการจะทำสวนหินปิดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการทำทำยังไงกันบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลย จัดการหญ้าที่ทำการดึงออกมา เก็บทิ้งให้หมดนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีหญ้าแล้ว กวาด เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปของเราก็คือ
เอาดินมากลบหลุม
ทรายหรือเปล่า
เออเอาทรายมากลบหลุม
เอาทรายมากลบหลุมที่แบบว่าน้องหมาขุดไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ปรับพื้นให้มันแบบว่าเสมอกันให้มากที่สุดเนาะ เพราะว่าตอนแรกเมื่อกี้นี้ตรงนี้มันเป็นแบบว่ารูหมาขุด มันก็จะมีความแบบว่าปูดตรงนู้นหลุมตรงนี้ เราก็ค่อยๆปรับให้มันเท่าๆกันก่อน เอาทรายที่มีก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาหมาขุดก็คือหลุมตรงนี้ แล้วก็ไปโปะอยู่ตรงอีกที่หนึ่งก็จะกลายเป็นแบบปูดๆ ก็ใช้ไม้กวาดเกลี่ยๆให้มันเสมอเสมอกันหน่อย เอาช้อนไอ้นั่นมาไหม เนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์นะคะ <laughs> ไม่มีจอบ ไม่มีอะไรเลย ณ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย
เอาฟาด
แล้วก็ อ่ะ <laughs> สิ่งที่ใช้ได้ ระวัง ไม่แนะนำไม่ทำตามค่ะ อันนี้ เนื่องจากว่าเราใช้แบบว่าหินคลุกเนาะ เราจะใช้เป็นหินเกล็ดมาโรยให้รอบ แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องแบบตบหน้าดินให้มันเท่ากันพอดีเป๊ะอะไรขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นอิฐปูทั้งหมดอาจจะต้องใช้เครื่องอัด
ช่วยถมช่วยถม
ช่วยถมค่ะ <laughs> ช่วยถมค่ะ โอ้โห กระดูกเธอ กระดูกมัน
ไหน
นั่นน่ะ เนี่ย ไม่ใช่เหรอ นี่นี่นี่
ดิน
เอาไม่ใช่
หิน
อ่ะ ไอหมูอ่ะ หมูเขอะเลยค่ะ ตอนนี้ที่เป็นปัญหานะคะ ก็จะมีแค่หลุมตรงนี้ที่นางขุดเอาไว้นอน หลุมลึกมาก จะทะลุไปใต้บ้านอยู่แล้ว แปลงผักก็จะพังลงมาอยู่แล้ว หน้าตาดูดีขึ้น ด้วยสองมือและสองเท้า <laughs> ขั้นต่อไปนะคะ ที่เราจะทำก็คือใช้สแลนนะคะ กันวัชพืช ก็คือเอามาคลุมดิน เพื่อที่จะกันวัชพืชขึ้นมา ตามจริงต้องใช้เป็นพลาสติกคลุมดินเนาะ แต่ว่าเราก็ประหยัดงบขึ้นมานิดนึง ก็คือใช้สแลนแทน แล้วก็ช่วยในการแบบว่าไม่ให้หิน เกล็ดหินเกล็ดที่เราจะทำการถมเนี่ย จมหายลงไปในทรายด้วยนะคะ
จมดิน
นี่เป็นสแลนแบบนี้
กรองแสงได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือแสงลงไม่ถึง ก็จะทำให้พืช
หญ้าไม่ขึ้น
ขึ้นไม่ได้ อ่ะ
อืม
ก็เป็นหินเกล็ดเนาะ สั่งมาแบบนี้ สั่งมาหนึ่งคิว หนึ่งคันรถนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำการปูสแลนกันนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปูสแลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือจะเอาหินทางเดินมาปูเป็นทางไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาหินเกล็ดลงนะคะ ตามมาดูกันเลยอะไรขึ้นคะ นอกจากวางเรียงกันแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม พอเราทำ
พื้นไม่เรียบ
พื้นมันไม่เรียบ แล้วพอมันวางลงไปแล้วก็เหยียบ ก็หักเปาะแบบนี้เลย เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราเลยต้องทำใหม่คือ เจ็ดสิบบาท ลืมบอกว่าอันนี้คือแผ่นละเจ็ดสิบบาท เหลือสามสิบห้าแล้ว <laughs> แล้วก็เลยจะเปลี่ยนวิธีใหม่คือเราเอาหินปรับให้มันเรียบก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเอาลง แล้วค่อยเอาแผ่นให้มันลงอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่เท่ากันแล้วจะหักแบบเมื่อกี้อีก ไปเอาใหม่ เสร็จแล้วค่ะคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เรียกว่าสวนหินไหมไม่ <laughs> มันก็ไม่เชิงเรียกว่าสวนหินเนาะแต่มันคือการแบบว่าเอาหินเกล็ด
ปูพื้นก่อน
เอาหินเกล็ดมา ปูพื้นแล้วก็เอาทางเดินมานะคะ เราซื้อหินเกล็ดมาหนึ่งคิวก็เนี่ยใช้พื้นที่ประมาณนี้คือแบบหมดพอดี พอดีแบบพอดีเลย หนึ่งคิวนะคะ หนึ่งคิวราคาเท่าไหร่นะหกร้อยบาทไม่รู้ว่าที่อื่นจะแบบถูกหรือแพงกว่านี้นะแล้วก็ หินทางเดินเราซื้อที่ตลาดสมบัติบุรีแผ่นละเจ็ดสิบบาท นะคะมีให้เลือกหลายลายมากแล้วก็ไปเลือกกันได้แล้วก็ซื้ออะไรมาอีกนะสแลนปูพื้น สองร้อย นิดๆที่ไทยวัสดุ ก็ทั้งหมดนี้นะคะใช้งบประมาณไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณไม่เกินด้วยเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทได้แบบนี้แล้วนะคะ ทำให้ดูมันเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเนาะไม่มีทรายให้น้องหมาขุดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยว
ขุดหินต่อ
อนาคตข้างหน้า <laughs> อนาคตข้างหน้าก็คือจะมีต้นไม้มาวางตรงนี้แน่นอน เริ่มต้นด้วยน้องถังทองของฉัน <laughs> แต่เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องฉีดน้ำเพื่อล้างฝุ่นให้กับหินเกล็ดเนาะเพราะตอนเนี้ยมันขาวๆอยู่ก็คือหินเกล็ดเขายังมีฝุ่นอยู่ แต่เดี๋ยวเราฉีดน้ำล้างหินเกล็ดกันนะคะ ไปดูของคนอื่นมาเขาบอกว่าล้างแบบสองสามรอบกว่ามันจะ
มันจะดำ
เออ <laughs> ปกติคือสีมันจะต้องเข้มๆแบบนี้นะ ที่มันซีดๆขาวๆแบบนี้คือเพราะฝุ่น
โอ้
นะจ๊ะ อันนี้คือทำกันเองเนาะ ไม่ได้จ้างใครเลยจ้า นี่ ดูดีขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย น้องทาโร่ก็จะไม่มีทรายให้ขุดแล้วค่ะ นี่ที่นอนที่เป็นหลุมเมื่อกี้กบไปเรียบร้อยแล้ว แปลงผักของเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะเคอะขะมอมแมม <laughs> ผักที่ผักที่ปลูกได้ก็มีอะไรบ้าง มีตะไคร้ มีโหระพา ผักชี ฝรั่ง เออ ผักชีฝรั่ง อันนี้กะเพราเพิ่งขึ้น นี่ต่อสู้กับ แมลงด้วย ทำยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ตำลึงที่นกมา <laughs> มาอึไว้ ตรงพื้นแล้วเราก็เลยเอาขึ้นมาปักอยู่บนนี้ ไหนจ๊ะ เสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วก็จะได้หินเกล็ดสีที่เข้มขึ้นแบบนี้นะคะ อืม สวยงาม เรียบร้อยขึ้นเยอะมากๆ ก็ถ้าใครสนใจจะแบบว่าทำพื้นแบบนี้เนาะ ก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ ใช้งบน้อยมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปของช่องแฟนพาไปเจอนี่นะคะ เอ่อ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องแฟนพาไปเจอนี่ด้วยนะคะ มีน้องทาโร่อยู่ตรงนี้ด้วย บ๊ายบายค่ะ